ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบุญใหญ่ เทศกาลสืบศรัทธาบูชาพ่อปู่ประกำช้าง และพิธีสืบสานตำนานหมอช้าง วิถีกวยอาเจียง หนึ่งเดียวในโลก พิธียกฉัตรสัตบริภัณฑ์ช่อฟ้าใบระกา ฉลองโล่รางวัลทั้งในและต่างประเทศ ฉลองอายุวัฒนมงคล ครบ 6 รอบ 72 ปี พระครูสมุหาร ปัญญาธโร ด็อกเตอร์ ณ วัดป่าอาเจียง หมู่บ้านช้างหนองบัว ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ 8 และ 9 กุมภาพันธ์ 2568 กำหนดการ 8 กุมภาพันธ์ 8:19 นาทีขบวนแห่เครื่องเซ่นไหว้พ่อปู่ประกำช้าง สู่ศาลประกำช้าง วัดป่าอาเจียง 9:29 นาทีนายประสบเรียงเงิน อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีบวงสรวง บูชาพ่อปู่ครูประกำช้าง 15:39 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นอายุวัฒนมงคล 6 รอบ 72 ปี 17:30 นาทีการแสดงศิลปะพื้นบ้านนานาชาติ นักร้องนักแสดงร้องเพลงแสดงมุทิตาจิต 9 กุมภาพันธ์ พิธียกฉัตรสัตบริภัณฑ์ช่อฟ้าใบระกา ฉลองโล่รางวัล ฉลองอายุวัฒนมงคล 7:39 นาทีช้างตักบาตรพระสงฆ์ร่วมกับญาติธรรมสายบุญ 8:39 นาทีนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประธานในพิธีแห่โล่รางวัลเข้าสู่วัด 9:39 นาทีพิธีส่งน้ำเปลี่ยนผ้าไตรแบบล้านช้าง ฉลองโล่รางวัลศิษยานุศิษย์เข้าแสดงมุทิตาสักการะและบายสีผูกแขนรับขวัญ 13:59 นาทีนายทันบุญยตุลานนท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 พร้อมด้วยนายธีรวัฒน์และนางสมรวนวิทูรปกรณ์ประธานในพิธีเจ้าภาพฉัตรสัตบริภัณฑ์ช่อฟ้าใบระกา นั่งประจำที่ปิดทองลงรัก 14:29 นาทีพิธียกฉัตรช่อฟ้าใบระกา พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา 14:39 นาทีพระสงฆ์สวดทักษิณาอุทิศแด่บรรพชนต้นตระกูลสุสานช้าง เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์สัมโมทนียกถาถวายไทยธรรมพระสงฆ์ให้พรประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธีและรับชมมหรสพสมโภชตลอดทั้งคืนประธานฝ่ายสงฆ์พระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์พระครูมงคลรัตนากรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าตูมพระครูสุวรรณโพธิคุณเจ้าคณะอำเภอท่าตูมพระครูสมุหารปัญญาธโรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงประธานฝ่ายฆราวาสนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายทันบุญยตุลานนท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 นายธีรวัฒน์ นางสมรวน วิทูรปกรณ์ ประธานอุปถัมภ์ ร่วมงานบุญใหญ่ ณ วัดป่าอาเจียง ในครั้งนี้ ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่